กระต่ายกับกบ มี กระต่ายฝูงหนึ่งสุด ถูกสัตว์ทั้งหลายชอบมากลั่นแกล้ง จนพวกมันนั้นเกิดความทุกข์เกิดความ ทรมานใจเกิดความหวาดกลัว แล้วพวกกระต่ายทั้งหลายนั้นก็ได้ปรึกษากันว่าถ้าพวกเรายังอยู่แบบนี้ก็มีแต่ทุกข์ มีแต่เจ็บปวดใจมีแต่หวาดกลัว แล้วพวกกระต่ายนั้นก็ได้คุยกันว่าถ้างั้นพวกเราก็พากันไปที่ริมน้ำ พากันไปกระโดดน้ำ กระโดดน้ำตายกันเถอะ ว่าแล้วพวกกระต่ายนั้นก็ได้พากันไปที่ ริมน้ำแล้วก็กระโดดลงไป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 แล้ว กบฝูงหนึ่งเห็นเข้าพากันหวาดกลัวเป็น จำนวนมาก แล้วหาที่หลบซ่อน แล้วกบนั้นกบบางตัวก็ไปหลบที่ใต้ใบบัว แล้วก็หวาดกลัวเป็นจำนวนมากแล้ว กระต่ายนั้นก็ได้พูดขึ้นว่า พวกเรานะไม่มีอะไรที่น่ากลัวเลยแล้วทำไมกบนั้นพากันหวาดกลัว แล้วกระต่าย อีกตัวก็พูดว่าถ้างั้นพวกเราไม่ต้องฆ่าตัวตายแล้วเพราะว่ายังมีสัตว์บางตัวนั้นที่มันยังกลัวพวกเราอยู่ นะคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าเราท้อถ้าเราหดหู่ถ้าเราสิ้นหวังถ้าเราหมดกำลังใจอย่าคิดฆ่า ตัวตายค่ะเพราะว่ายังมีคนที่เขานั้นต่ำต้อยกว่าเรายังมีคนที่เขา ต้นทุนชีวิตไม่เท่าเราเขาก็ยังไม่คิดที่จะฆ่า ตัวตาย อย่ามองตัวเองแบบไร้ค่าชีวิตนั้นมีความหมายเสมอวันนี้แนวคิดข้อคิดดีๆจากพี่แคทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะจากพี่แคทค่ะสวัสดีค่ะดุยดุยค่ะดุยสวัสดีค่ะดุย